จันทบุรีเกมกำลังจะเริ่มครับฝั่งของชลบุรีเคลียร์ก่อนนะครับ แต่งให้เขาขวาวาเดอร์ลุยส์ง้างแล้วยิงเองแล้วโอ้โหต้องเซฟแล้วจังหวะซ้ำถึงก่อนด้วยแล้วยิงชนเสาโอ้โหไม่ได้ชนรงค์ สมคิดหยอดมาเอาน้ำหนักดีด้วยครับพรวิทย์เปิดหักกลับมาเสาสองมีมารุตแปะย้อนกลับมาแล้วงูไม่ยิงให้มารันยอนย้อนโกซุกิซัดติดเซฟครับโอ้โห
โอ้โห
นิ่งมากโกซุกิ ไปได้ครับแม่ชวัตวาเดอร์ลุยส์แทงทะลุขึ้นมาแล้วชานรงค์ถึงก่อนด้วยชานรงค์คนเดียวแล้วยิงข้ามคานครับโอ้โห
อื้อหือโอ้โห โอกาสอีกครั้งหนึ่งของชานรงค์ในเกมนี้ครับแต่ว่ายังไม่ตรงกรอบ
ฟรีคิกเปิดข้ามมาเอาชุลปามงชงแล้วได้ตวัดยิงโอ้โห
โอ้โห
ชนเสา แม่ลูกยิงของมารันยอนครับ มีสอดขึ้นไปแล้วครับสันติธร นี่ครับให้มาที่สันติธร เจอกับปฐมชัยสันติธรย้อนกลับมาก่อนนะครับ ธรรมยุทธ์เปิดข้ามมาชุลปาแล้วได้โขกโอ้
โอ้โห
หนึ่งศูนย์เลยครับ โอ้ประตูในช่วงนาทีสุดท้ายครับ
เตโกชูราป้าครับในฤดูกาลนี้ ดูครับเปิดเข้ามา โอ้โหขึ้นสูงกว่าเยอะเลยครับ
อืมตอนนี้เคลียร์ออกมาทีไรนี่แฟนจันทบุรีเฮเชียร์เป็นมวยเลย โอ้แล้วผู้ตัดสินนี่เป่า จบเกมเลยครับไม่ทดเวลาเพิ่มครับ